พี่ทนายอนันต์ชัยครับวันนี้ได้มีโอกาสเจอน้องบาสแล้วมีอะไรอยากจะพูดหรืออยากจะบอกกับน้องบาสบ้างครับ
ครับก็ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ประชาชน ทั้งประเทศนะฮะที่ กำลัง รับชมรับฟังเรื่องนี้อยู่ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ย คดีนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจเลย ตอนที่น้องบาสเนี่ยเห็นเห็นคลิปแรกเนี่ยก็คือตอนที่ มีการเขวี้ยงของเข้าไปเนี่ยแล้วก็น้องเนี่ยเขาเอา เดินออกมาแล้วก็เอามีดไปนะฮะ ไปไล่เขาเนี่ยเราก็เฉยๆแต่พอมาอีกสองวันเนี่ย มีคลิปอีกคลิปหนึ่งออกมาก็คือ เป็นภาพที่ น้องบาสเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่น ประมาณหกคนเนี่ย รุมทำร้ายนะ เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ย มันเหมือน กับเหตุการณ์ที่นายสมเกียรติศรีจันทร์ ชายพิการร้านขายขนมปัง ที่ถนนโชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้า ถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดโจเนี่ย รุมทำร้าย และฆ่าถึงแก่ความตาย วันนั้นเนี่ย ผมอยู่ในเหตุการณ์ ในขณะที่เราอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเราไม่สามารถ ช่วยนายสมเกียรติได้เลย ภาพสุดท้ายที่นายสมเกียรติ หันมามองเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกำลังถูก กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ช่วยกันฟันฟันที่หน้าบ้างฟันตั้งตัวบ้าง นะ เขาเขามองมาที่เรานะฮะ ขอความช่วยเหลือ แต่เราเนี่ย ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเพราะว่าทุกคนมีทั้งมีด มีทั้งอิฐมีทั้งอาวุธลุมกันฟันนายสมเกียรติ มันทำให้เราเนี่ยนึกถึงในวันนั้นเลยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย เราทำอะไรไม่ถูกนะครับ ขนาดเราเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นะ เราไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกกระทำ เรายังทำอะไรไม่ถูกเลย ขนาดผมเนี่ยฝึกกรรมฐานมานะฮะเดินจงกรมนั่งสมาธิ ผมยังไม่มีสติเลย มือถือเนี่ยในมือเนี่ยมีมือถือแต่ก็ไม่ได้เขาไม่ได้ถ่ายเลยมันลืมไปหมดเลย พอเรามาเห็นเหตุการณ์คลิปของน้องบาสเนี่ย เรามีความรู้สึกเอ๊ะมันเหมือนกันเลย นะฮะ เราเข้าใจเลยว่าเอ๊ะ เขาคงได้รับแรงกดดันอะไรสักอย่าง นะครับ ผมก็เลยโพสต์ไปนะฮะโพสต์ไปว่า ณัฐวุฒิเสื้อเหลือง ใจน้องเนี่ยสุดยอดนะฮะ แล้วก็ใจกล้า นี่นึกไม่ออกเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าครับวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน เราพูดอยู่แค่นี้ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยครับว่า ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า หมอปลากับทนายไพศาลเนี่ยเขาไปช่วยแล้ว ปกติถ้าผมเห็นก็ช่วยนะ ผมจะไม่โพสต์เด็ดขาด เพราะว่าผมจะไม่ค่อย ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะฮะ โพสต์ไปเนี่ย ปรากฏว่า นักข่าวก็สนใจ แล้วก็มาถามผม ก็เลยมีช่องไทยรัฐออกไป แล้วท่านประธานเนี่ย โรงพยาบาลบางนาหนึ่งสองห้าเนี่ย คือท่านประเสริฐทองปลาเค้าเนี่ยครับ รุ่งเช้าท่านโทรมาหาผมเลย คุณเปียก ช่วยผมหน่อย ผมเห็นคุณเปียกสัมภาษณ์ทางช่องไทยรัฐแล้ว ผมประทับใจเด็กคนนี้มากเลย เขาใจกล้าจริงเลย เหมือนผมเลย แล้วแล้วแล้วจะช่วยยังไงครับ ผมเนี่ยอยากให้เงินเขาเป็นค่าใช้จ่าย นะฮะ ไม่ใช่ทำคดีนะ แต่ให้เขาได้เลี้ยงตัวเอง ผมรักน้ำใจเขา นะครับ งานเข้าเลยผม เพราะผมไม่เคยเพราะมีไพศาลอยู่แล้วผมไม่ยุ่งเลยนะครับ งานเข้าเลย นะฮะ ซึ่งท่านประธานประเสริฐนี่ไม่ใช่แต่ให้แต่คดีนี้นะครับ อย่างคดีเด็กหายในไร่อ้อยในผลคนพิการยาเนี่ย ท่านก็ให้นะให้ไปห้าหมื่น ท่านเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็ฝากไปให้ แต่คดีนี้เนี่ย ท่านบอกให้ผมช่วยหน่อย ผมก็เลย ไม่รู้ติดต่อใคร ก็เลยติดต่อกับคุณหนุ่มกรรชัย เพราะผมมีเบอร์ส่วนตัว บอกว่าคุณหนุ่ม ช่วยติดต่อหมอปลาให้ผมหน่อย เพราะรู้ว่าหมอปลาเนี่ยเขาดูแลน้องบาสอยู่ ผมเนี่ยท่านประธานประเสริฐทองบะเขาเนี่ย ประธานโรงพยาบาลบางนาหนึ่งสองห้าเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับ เขาอยากให้ตังค์ นะฮะ ปรากฏว่าคุณหนุ่มก็โทรมาหาคุณหมอปลา แล้วก็ได้คุย แต่ผมก็ไม่ได้ว่างหรอกเพราะตอนนั้นผมกำลังทำคดีอยู่ อยู่ปั๊บหมอปลาก็โทรมาหาผม ผมก็เลยแจ้งความประสงค์ไป พอแจ้งความประสงค์ไปเนี่ย สิ่งแรกที่หมอปลาเนี่ย เขาอยากจะ ให้ผมช่วยก็คือว่า ให้ผมช่วยเป็นทนายให้น้องมัดหน่อยได้ไหม <laughs> ผมบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านมีทนายไพศาลอยู่แล้ว โดยมารยาทเนี่ย เขาห้ามแย่งความกัน เราเนี่ยจะไม่ก้าวก่ายงานซึ่งกันและกัน นะ เออแกก็อ้อนวอนผมนะ แล้วก็ทนายไพศาลก็โทรศัพท์ คุยกับผมด้วย ผมบอกไม่ได้ไม่ได้ เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เอ่อเพื่อไม่ให้การผิดมารยาทเนี่ย ผมจะให้การช่วยเหลือ ในการที่จะ ให้ข้อกฎหมายข้อเท็จจริงและแนวทางในการต่อสู้คดี ซึ่ง ผมคิดว่าหน่วยก้านของทนายไพศาลเนี่ยก็ไม่ธรรมดาตามที่ผมดูนะเฮ้ยเขาก็มีฝีไม้ลายมือจากการดูที่ จังหวัดกาญจนบุรีที่ไปช่วยเหลือคนและรวมถึงคดีนี้ด้วยเนี่ย เราก็คิดว่า ไม่ธรรมดาแล้วก็ผมก็เลยสอนหมอปลาไปหลายคำบอกว่าไม่ได้นะเราต้องรักษาน้ำใจท่านทนายด้วยเพราะว่าเขา มีจิตใจที่จะมาช่วยน้องเขา ผมอยากจะบอกว่า ผมที่เข้ามาเนี่ยครับ ผมไม่ได้ช่วยหมอปลานะ ไม่ได้ช่วยหมอปลานะครับไม่เกี่ยว ผมก็ไม่ได้ช่วยทนายไพศาลด้วยนะ แต่ผมช่วยบาส เพราะว่าบาสเนี่ย เป็นผู้ถูกกระทำ อย่างที่เห็นนะไม่ต้องพูดหรอกครับ นะครับ พฤติกรรมของบาสกับพฤติกรรมของ นายสมเกียรติศรีจันทร์เนี่ย เจ็ดโจฆ่าคนพิการเนี่ยเหมือนกันเลยต่างกันที่ว่า บาสไม่ตายเลยตกเป็นผู้ต้องหา นายสมเกียรติศรีจันทร์ตายเลยเป็นผู้เสียหายนะครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ในการทำคดีในวันณวันนี้เนี่ยผมก็ได้คุยกับคุณไพศาลว่า ผมเนี่ยจะถ่ายทอดวิทยายุทธให้เขา ในเรื่องของการแนวทางสู้คดี นะครับจนจนสุดความสามารถนะครับซึ่งเราก็คุยกันแล้วล่ะ รายละเอียดของคดีเราคงไม่พูดนะฮะแต่ในวันนี้เนี่ยผมมาในนามตัวแทนของท่านประธานประเสริฐทองประเขา ประธานโรงพยาบาล บางนาหนึ่งสองห้าเพื่อที่จะมอบเงิน ให้กับน้องบาสเอาไว้ใช้ส่วนตัวในขณะที่เขาอยู่ แล้วอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณหมอปลาแล้วก็ เสีย เบียร์นะครับ ที่เห็น เพื่อมนุษยธรรมณวันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีสองท่านนี้เนี่ยผมคิดว่า บาสคงจะอยู่ในคุก แล้วมือต้องพิการ นะครับ ผมเคยถูกทำร้ายนะครับมือก็พิการเหมือนกันนะมือพิการ โดนฟันในศาลอาญา จนได้ฉายาทนายกระดูกเหล็ก ก็ รู้ถึงการถูกทำร้าย เห็นเหตุการณ์ที่นายสมเกียรติศรีจันทร์ถูกทำร้ายก็เลยรู้ถึงเหตุการณ์ที่น้องบาสถูกทำร้ายนะครับ ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ เราเนี่ย ต่างคนต่างช่วยหมอปลาเสียเปีย ช่วยน้องบาสประกันตัวออกมา
สัมภาษณ์
ท่านทนายไพศาล
สัมภาษณ์ครับ
เป็นทนายความ
ออกมาแล้วครับ
ช่วยในการว่าความนะโดยผมเนี่ย
ครับ
เป็นการกองหนุนให้เขา ในการบอกกลเม็ดเด็ดพาย ผมก็เอาแนวคำพิพากษาศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ในคดีเจ็ดโจฆ่าผมซึ่งคล้ายกันมาก ต่างกันที่ว่า ตายกับไม่ตายนะครับมาช่วยเพราะฉะนั้น ผมมั่นใจว่าคดีนี้เนี่ยอย่างน้อยๆน้องบาสเขามีเรื่องบันดาลโทสะได้แล้วล่ะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าตอนที่เขาออกมาก็อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยถามน้องเขาด้วยว่า ตอนที่ออกมา มาสู้กันเนี่ย คิดอะไรอยู่ ท่านประธานฝากถาม <laughs> คิดอะไร เป็นผมหรือว่าเป็น สื่อมวลชนทุกคน ไม่มีใครออกมาแล้วครับ อยู่แต่ในบ้าน อาจจะถูกว่าถูกด่าว่าไอ้หน้าตัวเมียนะครับ แต่ผมก็อยากจะถามเขาว่าเขาคิดอะไรถึงเอามีดออกมาแล้วก็ไม่กลัวเหรอเพราะว่ามีตั้งหกเจ็ดคนและเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะ เดี๋ยวอยากให้สื่อมวลชนถามน้องเขานะครับแต่ณวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า คนเราเนี่ย เมื่อถึงเวลานะ บุญจะช่วยเรา แล้วหมั่นสร้างคุณงามความดี วันใดก็ตามที่เราลำบาก บุญจะช่วยให้เรารอดปลอดภัย จากคำสัมภาษณ์ของบาสเนี่ย การพูดการจาเนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าน้อง น่าจะเป็นคนดีแล้ว การที่เราให้การช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด นะครับ ผมว่าคงจะไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้น ในเรื่องของรูปคดีเดี๋ยวเราไปวางแผนกันว่าเราจะเอายังไงนะครับแต่ผมมีแนวทางอยู่แล้วล่ะคุยกันแล้ว ส่วนในวันนี้เนี่ย เราก็มามอบเงิน หนึ่งแสนบาทนะครับ ซึ่งที่สำคัญคือ อยากให้เห็นว่าท่านประธานประเสริฐนี่นะครับ ท่านเขียนด้วยลายมือชื่อท่านเองนะฮะเนี่ย ท่านเขียนว่า สำหรับคุณณัฐวุฒิพึ่งเลิกดี เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่จำเป็นจากประเสริฐทองปะเขาเนี่ยครับดูฮะ นี่เป็นประธานและท่านบอกกับผมเองนะ ท่านบอกว่า ท่านไม่เคยเขียนอย่างนี้มากับใครเลย เช็คเนี่ยท่านก็บอกว่าปกติท่านจะให้เลขาท่านเขียน แต่ท่านเขียนเอง แล้วท่านก็เขียนลายมือท่านเองเลย ท่านบอกว่าในชีวิต ท่านเป็นประธานขนาดนี้อายุแปดสิบท่านไม่เคยทำนะครับ นี่ครับ ท่านเขียนเองทุกอย่างเลย นะผมก็เลยเอาเช็คเนี่ยเข้าบัญชี แล้วก็จะเก็บทำไว้ให้น้องบาสเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับว่า อย่างน้อยสิ่งที่เขาทำมาบุญสัมพันธ์กันเนี่ยคุณต้องมีความดีอะนะถึงมาเจอพวกเราถึงมาเจอหมอปลาเสียเปียภายในไพศาลหรือเจอผมหรือเจอท่านประเสริฐทองประเขาเนี่ยนะครับ ไม่มีความบังเอิญในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยอยากให้เขาจดจำเอาไว้และสร้างคุณงามความดีนะครับแล้วท่านก็ยังฝากนามบัตร มาด้วยนะครับ ผมจึงมาเป็นตัวแทนในการมอบเงินหนึ่งแสนเนี่ยไอ้เช็คเนี่ยผมเข้าบัญชีแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาเบิกเงินผมมาเพราะมันเคลียร์ลิงหลายวันถ้าเอามาที่นี่เป็นอาทิตย์ ก็เลยเบิกเงินมาแล้วก็เอา สิ่งพวกนี้ให้น้องบาสไปเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็คิดว่า เราคงมีบุญสัมพันธ์ เราจึงได้มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นในอดีตชาตินะครับ เราอาจจะเคยช่วยเหลือกัน แล้วอยากให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยนะครับให้กำลังใจ น้องบาสนะครับ แล้วก็ให้ต่อสู้ต่อไปเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายเราจะไม่พูดถึงรูปคดี นะเราจะไม่เอาใจสื่อมวลชน เราจะเอาความจริงเข้าสู้นะครับรูปคดีเราไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับถ้าสื่อมวลชนได้แต่คดีเสียเราไม่ทำไม่ใช่สไตล์ของอนันตชัยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมามอบเงิน หนึ่งแสนบาทให้น้องบาส เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับคดี แล้วก็เก็บความจดจำที่ดีๆนี้ไว้นะครับ แล้วก็อยากจะมอบต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยนะครับอ่ะ น้องบาสนะ นี่คือเช็ค เช็คตรงเนี้ยเอาไปเข้าบัญชีแล้วก็เลยถ่ายมาให้นะฮะ อ่าแล้วก็นี่คือข้อความ ที่ท่านประธาน ท่านเขียนด้วยจากใจ นะฮะอ่านี่ท่านเขียนเอาไว้ ครับแล้วก็นี่คือนามบัตรที่ท่านให้ไว้นะฮะ แล้วก็นี่คือเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ เก็บไว้ใช้นะครับ ผมมีจะแถลงให้ครับ ครับสื่อมวลชนจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
น้องน้องน้องบาสครับน้องบาสตอบคำถามที่ที่อนันตชัยถามเลยครับว่า
คิดอะไรอยู่ตอนที่ออกมาท่านอยากจะท่านประธานประเสริฐอยากจะทราบ
คิดอะไร
คือ ตอนนั้นผมต้องการที่จะปกป้องแฟนหรือคนที่ผมรักครับ ผมถึงได้ต้องการถึงต้องไปขับไล่เขาเพราะผมกลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายคนที่เรารัก ในบ้านครับ
อืมเราไม่กลัวเหรอ
แล้ววินา อืมวินาทีนั้นเรากลัวไหมว่าจะถูกทำร้ายเสียเองค่ะ
กลัวครับผมถึงต้องให้กำลังใจตัวเองในการพูดให้กำลังใจตัวเองเพื่อเพิ่มความ เพิ่มความกล้าครับ
ตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากที่ว่าเกิดเรื่องผ่านมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็เริ่มรู้สึก ดีขึ้นเพราะว่ามีพวกพี่ๆทั้งพี่ทนายนะทุกคนเลยที่คอยช่วยเหลือผมครับ
ถามว่าตอนนี้ยังกังวลอยู่ไหมในเรื่องของรูปคดีแล้วก็อ่าเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นเขามีการใช้ข่มขู่ด้วยส่วนหนึ่ง
เอ่อ กังวลครับ
อืม
กังวลมากเลยก็เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวปล่อยให้ทางพวกพี่ทนายช่วยจัดการครับ
มีอะไรอยากจะฝากฝากบอกทางท่านประเสริฐหรืออยากจะฝากบอก ทางพี่ๆที่เข้ามาช่วยเหลือไหมคะ
ก็ผมอยากจะฝากขอบคุณ
ท่านประเสริฐ
ท่านประเสริฐนะครับ ที่ช่วยเหลือผมครับ แล้วก็โดยเฉพาะพี่ทนายอนันตชัยครับแล้วก็พี่ทนายไพศาลครับ
แล้วก็นายพิสารไพศาลครับ
โดยเฉพาะเสี่ยเปียนะครับที่ ช่วยเหลือเรื่องเงินค่าประกัน แล้วก็พี่หมอปลาแล้วก็ทีมงานพี่น้ำพี่น้ำฟ้าครับ
หมอปลา ภรรยา
แล้วก็ทีมงาน
ทีมงานทนายทุกคน
พี่ๆทนายทุกคนเลยครับ
ครับ
ขอขอบคุณมากมากเลยครับ
ในส่วนของสภาพบาดแผลตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ว่าเข้ารับการผ่าตัดแล้ว
ตอนนี้ก็ ดีขึ้นครับ แต่ว่ายังต้องไปรักษา เป็นระยะระยะครับ ประมาณอีกหนึ่งเดือนครับ
ค่ะในส่วนของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะที่ว่าตอนนี้มีทีมทนายหลายท่านเข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาช่วยเหลือน้องอะค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็อุ่นใจขึ้นค่ะแบบเหมือนมีกำลังใจขึ้นค่ะ
อืม ถามว่าตอนแรกคุณแม่อ่ารู้สึกกลัวกลัวฝั่งตรงข้ามรู้สึกกลัวความปลอดภัยหลายๆอย่างตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อืม
ก็ดีขึ้นมากอะค่ะตอนแรกกลัว
ค่ะ ได้คุยกับน้องๆเอ๊ยได้คุยกับน้องมากขึ้นไหมพอตั้งแต่เรื่องราวผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วได้เจอลูกได้คุยกับลูก
ได้คุย
อืม
แค่บอกว่าให้บอกว่ามีคนมาช่วยเราแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจเขาอะค่ะ
อืม ก็เห็นว่าตอนแรกน้องอ่าน้องจะคิดคิดฆ่าตัวตายด้วย
เคยพูดอยู่อะเขาเหมือนว่า
อืม
มันมันหมดทุกอย่างแล้วอะไม่มีใครช่วยได้อะไรเงี้ยเราก็บอกให้ลูกอดทนหน่อยนะเดี๋ยวแม่หาทางช่วยเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากจะฝากขอบคุณใครไหมคุณแม่คะ
ขอบคุณสื่อด้วยค่ะที่ที่ทำข่าวให้แบบให้มีคนมาช่วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ขอบคุณทีมทีมทนาย
ทีมทนายทุกคนเลย
ครับ แต่อยากให้ ถามทนายไพศาลหน่อย แต่เป็นทนายตัวจริงผมเป็นตัวปลอม
ก็ ในส่วนรูปคดีนะไม่ต้องกังวลนะครับยังไงก็ได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะ ก็พยานหลักฐานทั้งหมดเราก็พร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงก็รอดูนะครับ ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าน้อง ไม่ได้ไม่ได้ทำนะฉะนั้นอยากบอกแค่ว่าได้รับความยุติธรรมแน่นอน
ในฝั่งของคู่กรณีค่ะเห็นว่าตอนแรกจะมีการตั้งอ่าข้อหาข้อหาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าผลออกมาแล้วนะแล้วศาลเกินยี่สิบวันเนี่ยก็คงจะต้องให้แจ้งข้อหาเพิ่มนะเป็นทำร้ายบาดเจ็บสาหัสนะครับคงไม่ใช่เป็นเพียงแต่ทำร้ายร่างกายธรรมดานะ แล้วก็มันพบองค์ประกอบซ่องโจรด้วยนะครับเพราะว่าคนเกิด ก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับในส่วนพวกหมิ่นประมาททางโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวผมดำเนินคดีหมดนะ นะครับถ้าเจอตัวบุคคลทั้งหมดเนี่ยก็ เอาทั้งหมดนะครับก็เรื่องนี้มันมันจะต้องทำให้เห็นว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก นะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะอย่างวันนี้ผมอาจารย์นะครับอาจารย์อนันต์ชัยเนี่ยได้ลงมาเป็นที่ปรึกษาให้เราแล้วยิ่งทำให้ตัวผมเองเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะฮะ ว่าการต่อสู้คดีเนี่ยผมเชื่อว่านะครับว่า คดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างอีกคดีหนึ่งนะครับ ต่อจากคดีโจลุมคนพิการนะฮะที่จะเป็นบรรทัดฐานให้สังคมเห็นว่านะครับว่า ความยุติธรรมในโลกนี้มันมีจริงๆนะครับอาจารย์ลงมาเองนะครับตัวผมมั่นใจมากนะครับ คือคือรู้สึกได้เลยว่า ไม่นึกไม่นึกนะฮะตัวผมเองนะผมก็เป็นทนายที่ เอ่อ อายุยังน้อยเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาช่วยขนาดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานโรงเรียนบางนานะ อาจารย์ธนายชัยนะครับน้องทนายโดบิตะนะฮะและทีมทนาย นายแป๊ะวิพัฒน์หมอปลาน้ำฟ้าเสียเปียทุกคนลงมาอย่างเงี้ยสบายใจได้นะฮะยังไงก็ เอ่อเป็นที่พอใจของประชาชนแน่นอน
ถามถามว่าตอนนี้มีความกังวลใจในเรื่องของคดีความ
ไม่มีไม่มีความกังวลเลย
ค่ะ
ครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกรายการโหนกระแสด้วยกัน นะครับ
แต่เดี๋ยวไปส่ง
ใช่ครับก็นั้นเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะครับ จาก ไปเจอพรุ่งนี้นะฮะขอกลับก่อนเพราะว่ามาตั้งแต่เช้า โอเคไป โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปครับสวัสดีครับ ครับรถมาจอดแล้วเอา
อ่า นะสื่อมวลชนก็เยอะนะวันนี้นะครับที่มา ก็ ที่เราได้ฟังแล้วก็น่าจะเป็นที่พอใจกันนะครับ ท่านอนันตชัยแล้วก็ ทนายไพศาลทนายโดบินะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สื่อมวลชนก็เยอะอยู่นะ
ไปจากพระโดเรมอน
ที่ผมจะจะมีบท
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
เดี๋ยวส่งอาจารย์
หนักใจไหมครับงานนี้ครับ นะวันนี้ก็คนเยอะมากพอสมควร นะ รองเท้าหาย นึกว่าอยู่ที่วัดรองเท้าหายลงสลาหาย
โอเคนะครับ
เออ มันขึ้นเร็วนะไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรนะอาจารย์มาช่วยแล้ว
เออ โอเคสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วอ๋อใช่ใช่ไอ้เมื่อกี้ไอ้นั่นอ่ะพวงมาลัย
เก็บเอ่อเก็บไว้บูชาพระแล้วครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ